ว่าเป็นความพิษไหม
กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระสมเด็จทุกท่านครับนี่วันนี้มีพระสมเด็จมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับนะแล้วก็มีพระเครื่องประมาณสัก10รายการครับพี่ครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันกันพอสมควรนะประมาณ30รายการเช่นเดิมนะครับสวยถูกใจรายการใดครับพี่ติดต่อสอบถามได้นะครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับ 0620890157 นะครับ ID Line ก็ 0620890157 เช่นเดียวกันนะครับนะสามารถติดต่อสอบถามได้ครับพี่ เนี่ยนะ นะครับนะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับพี่นะเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับนะโปรไฟล์ของเราตอนนี้ช่วงนี้เห็นมีแบบเกิดขึ้นหลายช่องเนาะเราก็มีนะครับนะเป็น สัญลักษณ์นะครับนะเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศครับสวยถูกใจลองดูนะครับพี่นะพระสมเด็จนะครับน้องเปิดอยู่รายการละ500 บาทนะครับพี่นะพระสมเด็จเปิดอยู่รายการละ500 บาทนะครับสวยถูกใจลองดูนะครับผม จัดส่งฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับพี่นะไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับจัดส่งพัสดุทุกวัน นะครับขอเลขพัสดุเพิ่มเติมได้นะครับนี่หมายเลขหนึ่งนะครับพี่เนื้อสวยๆนะครับเกรดทะลุซุ้ม นะครับในช่วงนี้ก็ลบกันอีกแล้วเนาะพี่เนาะเป็นกำลังใจให้ชาวทหารนะพี่น้องทหาร นะครับ ทุกท่านนะครับนะสวัสดีช่วงบ่ายนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับพี่ๆ นะครับวันนี้ หมายเลขหนึ่ง <coughs> ต่อไปหมายเลข2ครับ หมายเลข2ครับพี่องค์นี้พิมพ์ชัดเจนดีนะครับผมพิมพ์ชัดเจนลึกเกตเลี้ยวแหลมเลยนะครับแล้วก็มีเส้นแบบ เหมือนเป็นเส้นแยกเส้นแตกเนื้อหานะครับนะประมาณนี้ นะครับเนื้อหาสวยนะครับพี่ องค์นี้เนื้อออกแบบมีสีน้ำตาลน้ำตาลด้วยเนาะครับเนาะก็จะมีคราบฝุ่นนะครับ เป็นพระเหมาพระบ้านทั่วไปนะครับพี่นะ หมายเลข2นะครับ
คุณเซนยังได้มีการตอบโต้กระแสวิพากษ์วิจารณ์จากนักการเมืองฝ่ายค้านของกัมพูชานะครับซึ่งก่อนหน้านี้เคยกล่าวหาว่ารัฐบาลนั้นเป็นพวก
ต่อไปครับหมายเลข 3 องค์นี้หมายเลข 3 นะครับนี่ ตรงนี้ก็มีผิวเปิดมีสภาพการใช้เล็กน้อยนะครับพี่นะตรงนี้เป็นแบบเป็น
กระหายสงครามนะครับ ช่วงเดือนกรกฎาคม เคยกล่าวว่ากัมพูชาใช้ความอดกลั้นเคารพข้อ
หลุมเลยนะพี่นะเป็นหลุมเป็นรูเลยดูเนื้อเก่ามากนะครับพี่
หยุดยิงและแสวงหาทางออกอย่างสันติวิธีนักการเมืองกลุ่มเดิมนะครับกลับกล่าวหาว่ากัมพูชาหวาดกลัวไทยและไม่กล้าต่อสู้หรือกล่าวหาว่ากำลัง
เป็นเกตทะลุซุ้มนะครับพี่นะเกตทะลุซุ้มเส้นสายก็สวยนะครับนะเส้นสายสวยมีเส้นแตกนะครับ
แลกกับสันติภาพ ฮุนเซนยังทิ้งท้ายด้วยว่าบัดนี้ เรากำลังลุกขึ้นสู้เพื่อป้องกันตนเองอีกครั้ง
ตรงนี้ก็โค้งเหมือนเป็นเรือเลยนะครับนะฐานโค้งเป็นเรือเลย
พวกเขาจะพูดอะไรต่อไปอีก กัมพูชาปรารถนาสันติภาพแต่กัมพูชาจำเป็นต้องทำการตอบโต้กลับเพื่อปกป้องดินแดน
นี่ครับหมายเลข3 นะครับหมายเลข3
ของเราชาวกัมพูชา
หมายเลข4ครับหมายเลข4เป็นมีคราบกุหน่อยเนาะครับเนาะองค์นี้มีคราบกุหน่อยนะครับนะองค์นี้จะเป็น เจดีนะพี่นะเป็นพิมพ์เจดีนะครับ นี่ก็มีคราบกุนะพี่นะแล้วก็มีคราบน้ำแบบเป็นตะไคร่นะ นี่เกาะติดนะครับ หมายเลข4นะครับผมหมายเลข4นะครับ
ก็ขณะที่
องค์นี้ก็เนื้อแห้งๆดีนะครับพี่นะเนื้อแห้งๆดีนะครับราคากุเดิมๆเก่าๆนะครับ
กัมพูชาก็โพสต์เฟซบุ๊กนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยประหลาดใจนะครับที่ประเทศไทยประกาศหลายครั้งผ่านสื่อและก็เวทีระหว่างประเทศว่ารักสันติเคารพกฎหมายระหว่างประเทศ
หมายเลข4
แต่กลับพยายามยึดอธิปไตยของกัมพูชาเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเป็นทุกคนนะเนี่ย
ต่อไปครับหมายเลข5ครับ
ทุกคนนะผู้ชมครับ คือฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาระบุในช่วง
หมายเลข5 อากาศเริ่มหนาวอีกแล้วนะพี่นะพื้นที่ไหนอากาศเริ่มเย็น
ข่าวเมื่อวันที่ 8 กองทัพภาคที่หนึ่งของไทยประกาศว่า
นะครับจะแจ้งคอมเมนต์ได้นะครับพี่ คอมเมนต์ได้นะครับผม
จะใช้กำลังทหารเพื่อยึดคืนสิ่งที่เรียกว่าดินแดนอธิปไตยของไทย
องค์นี้หมายเลข5นะครับพี่นะมาพบเจอกันในยามบ่ายๆนะครับผมนี่
ซึ่งรวม เข้าไปที่หมู่บ้านเลยจับ
ว่างเว้นจาก
เจยนะครับ
ช่วงเวลาพักกลางวันนะครับพี่นะช่วงเวลาพักกลางวัน
ของบันเตียเมียนเจย
หรือช่วงเวลาตอนเย็นๆดูตอนไหนก็ได้นะพี่นะชมตอนไหนก็ได้นะครับพี่นะเอาที่สะดวกนะครับนี่น้องจะส่งให้ทุกวันนะครับนะองค์ไหน ไม่สวยไม่ถูกใจก็เลื่อนปล่อยผ่านก่อนเนาะครับเนาะเลื่อนปล่อยผ่านก่อนได้นะครับพี่
โดยใช้กลไกที่ตกลงกันเอาไว้
เลือกที่ถูกใจนะครับนี่เป็น
และก็กำลังดำเนินการกันอยู่
ของขวัญปีใหม่ได้นะครับนะช่วงใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วเนาะ
ประเทศไทยเคารพกฎหมายระหว่างประเทศอย่างแท้จริงประเทศไทยเองเนี่ยจะต้องไม่ใช้กำลังทหารโจมตีหมู่บ้านพลเรือนโดยอ้างว่าจะทวงคืนอำนาจอธิปไตย
นี่ครับ หมายเลข 5
กัมพูชายึดมั่นในหลักการ
ไปหมายเลข6ครับ
อธิปไตย
หมายเลข6องค์นี้มวลสารเยอะดีนะครับพี่นะมวลสารนะครับนี่ขึ้นมวลสารนะครับ
แต่จะไม่ยอมนะครับให้ประเทศใด
พิมพ์ชัดๆเนื้อเขาจะเป็นเนื้อแบบหลุมๆหน่อยนะครับพี่นะเนี่ยมวลสาร
ตนเอง
ละเอียดละเอียดนะครับ
เคยได้ยินผู้นำไทยประกาศจุดยืนเดียวกัน
นี่ครับมวลสารนะครับพี่เพียบเลยเม็ดขาวเม็ดดำนะครับพี่นะเนื้อก็ช่ำๆดีนะครับพี่ เนื้อหานะครับนะองค์นี้ก็สวยสมบูรณ์นะครับไม่มีบิ่นเลย พิมพ์ใหญ่นะพี่องค์นี้ นี่มีเส้นหูนะเส้นหูนะเส้นหูคมนะครับนี่
ส่งคณะสำรวจร่วมไปสำรวจแล้วก็ตั้งเครื่องหมายชั่วคราวตามแนวชายแดน
หมายเลข6นะครับผมหมายเลข6ครับ
โดยในช่วงท้ายค่ะคุณเดชก็บอกว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไทย
ต่อไปครับหมายเลข7
ประเทศที่รักสันติเคารพกฎหมายระหว่าง
นะครับองค์นี้หมายเลข7ก็มีสภาพผ่านการใช้มานะครับพี่นะมีสภาพผ่านการใช้มานะครับนะดูแบบรอยจะ มีแบบมันๆหน่อยนะครับนะพื้นผิวก็ ลวดลายก็ยังเห็นได้ชัดนะพี่นะลวดลายก็ยังเห็นได้ชัดด้านหลังก็จะมีเป็นเส้น นะครับก็มีรอยยุบประมาณนี้นะครับ
ประเทศเพื่อนบ้าน
น้องก็ present ตามผ้าตามเนื้อผ้าตามองค์พระนะครับพี่นะไม่มีนอกเหนือไปมากกว่านี้นะครับพี่นะขอบก็ขอบมนๆนะครับพี่นะ ขอบมนๆดีนะครับพี่นะ พี่ท่านใดที่โทรมานะครับพี่นะโทรมาไม่ค่อยได้น้องไม่ค่อยได้รับสายเนี่ยนะพี่บางทีก็ขับรถนะพี่บางทีติดประชุม นะครับผมนี่ก็ทิ้งข้อความไว้ได้พี่ทิ้งข้อความไว้ได้เดี๋ยวน้องก็ตอบกลับนะครับไม่เกินสัก
กล่าวหา
4-5 นาทีนะพี่นะประมาณนี้แต่ถ้าน้องอยู่กับ มือถือเนี่ยนะครับน้องตอบได้แน่นอนนะครับพี่นะสายด่วนก็โทรได้นะครับพี่
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เท่าที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทางฝั่งของตัวทางเสือป๊อ
หมายเลข 7นะครับองค์นี้
ก็บอก
สวยๆครับพี่วันนี้ก็มีพอได้ของนะพี่นะพอได้ของมาแบ่งปันนะครับนี่
ที่ผ่านมาเป็น พยายามยั่วยุยิงปืนต่างๆนานาเนี่ยตอบโต้เข้ามาตลอดเราก็พยายามต้องตอบ
หมายเลข 8ครับ องค์นี้ก็เนื้อนวลๆใสๆดีนะครับนะหนึบนุ่มแน่น
ครั้งนี้ที่มันบอกว่ามันใหญ่มากและมีคนเสียชีวิต
ๆนี่ครับ
นะฮะแล้วมันก็เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นน่ะมีการประกาศอพยพ
มวลสารก็เม็ดละเอียดละเอียดก้อนใหญ่ก็มีนะพี่นะนี่เป็นเม็ดสีแดงๆนะครับก้อนใหญ่นี้ก็เม็ดสีดำๆนี่ก็จะเป็นรูๆนะครับ
มันเกิดการประเด็นขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกัมพูชาก็ ใส่ตลอดเนี่ยดูฮะ ทางฝั่งของเราเองเนี่ยกองทัพก็ต้องตอบโต้
ค่ะ ของเราตอบโต้ก็เป็นไปตามกฎการปะทะเป็นไปตามกฎการใช้กำลังแล้วก็มุ่งเป้าหมายในเป้าหมายทางทหารของทางกัมพูชา
ครับ คือเรียกว่าตอนนี้กัมพูชาเองนั่นแหละนะฮะสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย
นะครับผมนี่
มันสลับกัน
ค่ะ
เขาจะทำอย่างนั้นกับเรา
ค่ะ
ถูกไหมพยายามยั่วยุ
หลังก็เป็นหลังยุบๆนะพี่นะหลังยุบๆถึงไม่เรียบแบนมากนะครับพี่นะหลังเป็นหลังยุบๆแบบนี้นะครับ
บอกตัวเองมีศักยภาพ รับ ไม่ไอ้นี่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ตีท้ายครัว
หมายเลข 7
โดยการพยายามแบบ เนี่ยทำร้ายเราก่อนยั่วยุเราก่อนพอเราตอบโต้ก็เอาตรงเนี้ยไป
ไปหมายเลข8ครับ
ในลำบากไทยทำอย่างนั้นไทยทำอย่างนี้
นะครับหมายเลข8เป็นฐานแซมนะครับพี่นะเป็นฐานแซมองค์นี้สวยนะ
ก็จะเป็นวิธีการแบบเดิมๆที่กัมพูชาทำมาตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคม
เนื้อแบบ เนี่ยครับพี่เนื้อแห้งๆเลย
เนี่ยแหละฮะ
นี่จะเป็นบางขุนพรหมหรือเปล่านะครับพี่นะเนื้อแห้งๆขาวๆมีแบบว่าคราบน้ำตาลนะ นะครับพี่
หมายถึงว่าดูหมายถึงว่าที่เขาลบมาเป็นสัน
อืม
ดินสันอะไรตรงนั้น
ค่ะ
เป็นฐานแซมนะครับเป็นฐานแซมอกก็จะเป็นร่องเส้นหูคมมากๆนะพี่นะ
กลับมาครับคุณผู้ชมครับ
เส้นหูคมมากๆนะครับไปดู พื้นผิวแบบสภาพแบบผิวเดิมๆเลยนะพี่นะดูแห้งๆนะครับ
สังเกตอยากเจอลิงอะ ถ้าคุณพอจะรู้ว่าตอนนี้ลิงอยู่ที่ไหน
หมายเลข9นะครับพี่หมายเลข9
หน่อยได้ไหม เจนเป็นเรื่องอยากจะคุยกับเจนก่อน
ค่าก็ไม่มีบิ่นนะครับนะสวยสมบูรณ์นะครับพี่สวยสมบูรณ์ หมายเลข10ครับ หมายเลข10องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีนะครับนะเป็นพิมพ์เจดีองค์นี้นะมีฝน นะครับฝนขอบนะครับนะองค์นี้ชิดมุมนี้เลยนะพี่นะชิดซุ้มนี้เลยนะครับผมชิดซุ้มนี้ ก็อาจจะมีการใช้บ้างฝนอะไรบ้างเมื่อก่อนนี้สมัยก่อนก็อาจจะมีแบบช่างนะพี่นะช่างเลี่ยมฝนอะไรประมาณนี้ตอนแรกเขาบอกว่าเขาใส่กรอบไว้นะพี่นะใส่กรอบไว้นะครับนี่องค์เหลือประมาณนี้เอง นะครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับพี่นะเป็นพิมพ์เจดีเนื้อหาสวยดีนะครับนี่ แตกเป็นเส้นเส้นเส้นเล็กๆนะครับ เนื้อหานะครับนี่หลังก็เป็นรูพุนๆนะครับผมหลังก็เป็นรูพุนๆ
ข้อความใน Open House จะพาทุกคนมาชมอสังหาริมทรัพย์ทั้งในแง่ของดีไซน์และการลงทุน ใน
หมายเลข10นะครับผมองค์นี้หมายเลข10นะ ไปหมายเลข11วันนี้ก็มีพระนางพญามาองค์หนึ่งนะพี่นะเนื้อออกเขียวๆดำๆนะพี่เนื้อออกเขียวๆดำๆสวยมากนะครับ เดี๋ยวลองชมกันนะองค์นี้หมายเลข11นะครับพี่เนื้อนี่แบบเหมือนแบบติดกันเป็นก้อนเป็นผลึกเลยนะครับพี่นะเหมือนแบบว่า มวลสารใครมวลสารมานะพี่นะดูดินะครับเนี่ยเขาจะแบบนั่นกันแบบเป็นก้อนๆติดๆประมาณนี้พี่ดูเนื้อหาเหมือนแบบเป็นต่อๆกันนะ เนี่ยครับพี่ขาวๆใสๆ นี่ก็ได้มาแบบเดิมๆเลยนะครับ หมายเลข11ครับพี่ วันนี้เป็นพระเหรียญพระ เหรียญนี่ก็มีหลายรายการนะพี่นะสวยๆเดี๋ยวก็ลองชมกันดูนะครับพี่นะลองชมกันไปเรื่อยๆนะครับ หมายเลข11ต่อไปหมายเลข12นะครับนี่ตรงนี้หมายเลข12นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับสวยเก่าเลยพี่องค์นี้นะครับแล้วเอาเนื้อออกสีเหลืองๆนะ เนื้อกายภาพนะครับนะด้านนอกออกสีมีเหลืองๆนะครับนี่ ครับมีคราบเก่ากลึกเลยพี่ครับ เนื้อหาหนึบนุ่มดีนะครับแล้วก็มีเส้นแตกสังคโลกด้านหลังนะครับพี่นะนี่เป็นเส้นแตก นะครับก็แทบจะทั่วทั้งองค์นะพี่ สวยๆใสๆอยู่ในตลับเลยครับ หมายเลข12ต่อไปหมายเลข13หมายเลข13ครับพี่องค์นี้พิมพ์นูนชัดดี นะครับแล้วก็จะมีคราบฝุ่นนะคราบฝุ่นนะส่วนมากจะติดตามพวกซอกขอบด้านในเนาะ เนี่ยครับพี่ดูแบบเป็นธรรมชาติเดิมๆมาพี่ หลังก็เป็นหลังเรียบนะพี่นะเป็นหลังเรียบ นี่ก็จะเป็นมวลสารเนาะเป็นก้อนๆเลยครับพี่ ก็จะมีคราบฝุ่นนี้นะครับ
ถ้าคุณพอจะรู้ว่าตอนนี้ลินอยู่ที่ไหน พาเกดไปหาหน่อยได้ไหม
เนื้อหาสวยๆลองดูครับพี่พิจารณาดูนะครับ
เป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆแล้วนะ
หมายเลข13ต่อไปหมายเลข14ครับ หมายเลข14ครับพี่องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับนะเป็นพิมพ์อกคุดนะครับพี่นะเป็นพิมพ์อกคุดก็เป็น1ใน10กว่าพิมพ์นะพี่นะ1ใน10กว่าพิมพ์ที่ค่อนข้างที่จะพบเจอน้อยนะครับพี่นะน้องไม่ค่อยเจอนะพี่ นานๆจะเจอสักองค์นะครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์อกคุดนะ อกคุดฐานเขาจะนี่ก็จะใหญ่ๆนะครับพี่นะสูงแล้วก็แขนเนี่ยจะมี เรียวนะครับนะแล้วก็รูปทรงเนี่ยอ่อนช้อยนะครับพี่ นี่เป็นคราบตะขี้ตะไคร่สวยๆนะครับ
จะพาทุกคนมาชมอสังหาริมทรัพย์
หมายเลข 14นะครับผมหมายเลข14ด้านหลังก็จะเป็นรอยยุบๆนะครับพี่นะแล้วก็มีคราบดำๆเนี่ยเหมือนเป็นคราบฝุ่นคราบอะไรนะ หมายเลข14เนาะพี่ ไปหมายเลข15
รวมไปถึงโรงแรมและคาเฟ่
องค์นี้หมายเลข15ครับ กันคอนะพี่นะจะหายไม่หายเย็นนี่แกอากาศนะครับพี่ โอ้โห
ณัฐพล และเฟซบุ๊กนะคะ
หมายเลข15นะครับพี่องค์นี้หมายเลข15นะครับ นะครับหมายเลข15องค์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับแล้วพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับพี่ เนื้อมวลสารดีนะครับผม หมายเลข15ต่อไปหมายเลข16หมายเลข16องค์นี้พิมพ์ใหญ่นะพี่นะพิมพ์ใหญ่เนื้อออก ขาวๆนวลๆนะพี่นะออกขาวนวลๆนะครับออกน้ำตาลเล็กน้อย <coughs> นะครับ เนื้อหาข้างแน่นๆนะครับน้ำมวลสารเหนียวหนึบนะครับพี่
สนับสนุนโดย
นี่ครับ
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรส
พื้นหลังก็ตึงๆดีนะพี่นะพื้นหลัง
เลโภชนาการบริโภคผสมเพียวไลท์แซลมอนโปรตีนดูแลแมวทุกวัน
นะครับนะเรียบเนียนสวยดีครับ
ผิวสวยดูใสใช้สบู่เรดา
หมายเลข 16
แก้เคล็ดขัดยอกแมลงสัตว์กัดต่อย และอาการคัน น้ำมันตราคู่
ไปหมายเลข17
คุณผู้ชมครับไปดูที่
องค์นี้เก่ามากนะครับ
สุรินทร์กันหน่อยคุณผู้ชมครับชาวบ้านที่จังหวัดสุรินทร์นะครับโพสต์คลิปตั้งแต่ช่วงตี
หมายเลข 17
4กว่าๆนะครับพร้อมกับมีการระบุบอกว่าหนักตั้งแต่ตี 4เลยครับ โดยเป็นภาพท้องฟ้าที่ยังคงมืดสนิทนะครับแล้ว
สวยนะครับผมองค์นี้หมายเลข 17
PM 21นะฮะ
ใครไวใครได้ก่อนนะพี่นะพี่ท่านใดไวก็ได้ก่อนนะครับพี่หมายเลข17เนี่ยตรงนี้สวยนะน้องมองว่าสวยดีเลยนะครับนะเกตเลี้ยวปิ๊บเลย เส้นฐานนี่ดูรู้สึกว่าจะตรงเลยนะครับพี่ดูเลย ฐานสูงเลย
นี่แหละครับ
นะครับผมหมายเลข 17 ครับผมหมายเลข 17
ในช่วงต่อมาครับ ช่วง 7 โมงเช้านะครับ ได้ยินเสียงปืนดังถี่มากๆนะฮะ
ลองดูนะครับเนี่ยสวยๆ
เรียกว่าแทบจะไม่มีเว้นช่องว่างกันเลยทีเดียวครับ
หมายเลข18
เจ้าของโพสต์ยังบอกด้วยว่าหนักเอาเรื่อง
องค์นี้ครับพี่หมายเลข18องค์นี้ขึ้นแบบเป็นเม็ดก้อนใหญ่ๆเลยนะพี่นะเม็ดมวลสารดูนี่ครับนี่ นะครับแล้วเนื้อนะใสนะมีความเก่านะครับออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับพี่ ดูเม็ดด้านหลังนะครับ มวลสาร
เอาเรื่อง เนี่ยผ่านไปไม่กี่นาทีนะครับ ได้มีการโพสต์เสียงระเบิดแน่นๆดังอย่างต่อเนื่องพร้อมข้อความหนักแล้วครับบ้านเรา
หมายเลข18ครับตรงนี้ สวยงามนะครับพี่นะเนื้อหาดีนะครับพี่เนื้อหาดี มาถึงนี่ครับพี่นี่หมายเลข19เป็นพระนางพญานะครับนี่ เนื้อออกเขียวๆไหมพี่นะครับนะเนื้อออกเขียวๆไหม
ครับ
เป็นนางพญานะครับนะ
ขณะที่เพจ
แข้งตรงนะครับพิมพ์ใหญ่
ส่อง โพสต์ภาพคลิปที่คนเขมรลงไว้นะครับเป็นภาพพลเอก BM21 ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นแบบรอยด้านข้างนะพี่นะรอยครูด
ยิงข้ามมาฝั่งไทย พร้อมกับแคปชั่นลาก่อน
นะครับสังเกตตรงนี้เลยขอบในตั้งนะครับ ขอบจะตั้ง
เนี่ย
เนื้อออกเขียวๆนะพี่นะ
ส่วนที่อำเภอกันทรครับจังหวัดศรีสะเกษ
ครับเนื้อออกเขียวๆเนี่ยมีความเข้มๆนะครับพี่นะออกเขียวเข้มๆนะครับ
มีเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นทั่วชายแดนนะครับตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเช่นกัน
นี่
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านแนวชายแดนห่างเต็มไปด้วยความตึงเครียดครับ
แขนงออ่อนช้อยดีนะครับนะเส้นสายสังกตินะครับนี่
ชาวบ้านที่ไม่อพยพนะครับรวมไปถึงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านต่างกันหลบพากันหลบหนีไปอยู่ในบังเกอร์ตั้งแต่เมื่อคืน
หมายเลข 19
หลายครอบครัวก็เอาสุนัขสัตว์เลี้ยงต่างๆนานาเนี่ยไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ต่อไปหมายเลข 20 นี่ครับหมายเลข 20องค์นี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับนะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมองค์นี้เห็นพิมพ์ค่อนข้างชัดนะครับนะเส้นหูต่างๆนะครับเส้นสังคตินะครับนี่เส้นสังคติ
ความปลอดภัยนะฮะ แบบนี้ หนาวนะ หนาวมาก หนาวมากคุณผู้ชมครับ คือเรื่องนี้นะครับทางฝั่งของ นายทองดีครับ อายุ52ปีครับป่วยเป็นโปลิโอ
นะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับนะเป็นเส้นแซมนะครับนะเส้นแซมนะครับ
อาศัยอยู่ในพื้นที่บอกแบบนี้ครับบอกว่าเมื่อคืนนี้มันมีเสียงปืนดังยาวเลยตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ
ปลายขานะปลายแถบปลายเท้านะแหลมๆเลยนะครับพี่เนื้อหาดีนะครับนะหนึบแน่น
ประมาณตี 3 จากนั้นก็เงียบลงไปชั่วคราว กระทั่งตี 4:50 เสียงปืนทั้งปืนเล็กปืนใหญ่เนี่ยมันก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
นะครับขาวๆนี่
แล้วก็ยังคงดังแบบเป็นระยะระยะไม่หยุดจนถึงเช้าวันนี้เลยโดยรอบนี้เสียงปืนเนี่ยมันถี่กว่าครั้งก่อนอย่างชัดเจนเลย
หมายเลข 20นะครับ
แม้ทางการจะมีคำแนะนำบอกว่าให้อพยพออกจากพื้นที่ที่เสี่ยงก่อน แต่ตนเองเนี่ยยังคงตัดสินใจอยู่บ้าน
หมายเลข 20 ครับ
เนื่องจากเป็นทรัพย์สินและคุ้นชินกับเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้ว
ไปหมายเลข 21ครับนี่มาเป็นเหรียญเป็น
เกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว ก็เลยไม่ค่อยหวาดกลัวสักเท่าไหร่
เหรียญ พระเครื่องเกจินะครับพี่นะหมายเลข 21 นะครับองค์นี้เป็นเหรียญกิ่งไผ่นะ
อยากให้ทหารรบ เก็บไปซะ จะได้กลับไปกรีดยางต่อ ออกไปทำงานตามปกติได้สักที
เป็นเหรียญกิ่งไผ่หลวงพ่อเกษมเขมโกเหรียญหันข้างนะครับนี่อนุสาวรีย์แม่สุชาดานะปี 18เนื้ออันปากก้านะพี่องค์นี้
ชาวบ้านก็ลุ้นกันทุกวัน ว่าจะรบกันไปถึงเมื่อไหร่ ถ้าไม่จบพวกเราก็ไม่สบายใจ เอาให้มันจบ เจ็บแต่จบก็
นะครับองค์นี้เนื้ออัลปากาเป็นเหรียญกิ่งไผ่นะครับพี่นะแต่เนี้ยกิ่งไผ่ไม่มี นะครับแต่ไม่รู้แกเอาไปไว้ไหนนะพี่นะนี่ห่วงหูเดิมนะครับ แต่กิ่งไผ่เนี่ยไม่อยู่ นะปกติจะมีเป็นกิ่งไผ่เนาะขึ้นโอ้โหเส้นสายคมๆครับพี่ หลวงพ่อเกษมเขมโกหมายเลข21สวยๆผิวดีๆนะครับต่อไปหมายเลข22หมายเลข22เป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญอะไรเหรียญดาวเทียมเหรอเนี่ยเหรียญดาวเทียมนะครับนะเหรียญทำบุญอายุครบ90ปีนะเป็นปี15นะครับนี่ นะครับเป็นเหรียญเจ้าคุณพระวิบูลย์วชิรธรรมนะครับหลวงพ่อสว่าง วัดท่าพุทรานะครับ นะครับด้านข้างก็จะเป็นขอบตัดฉีกนะครับนะตัดฉีกตัดทรายนะครับนี่ อักขระยันคมชัดนะครับพี่นะนี่ดู ผิวเดิมๆนะครับนะผิวเดิมๆสวยๆห่วงหูเหรียญนะครับเรียบร้อยดีนะครับ
ล่าสุดตอนนี้เสียงระเบิดเริ่มลดลงคาดว่าทหารกัมพูชาได้เปลี่ยนยุทธวิธีการค้นหาเป็นการใช้โดรนพลีชีพ
พ่อสว่างวัดท่าพุทราน่าจะกำแพงเพชรนะ สวยๆนะครับนะเส้นสายแกะพิมพ์ หมายเลข22นะครับ
มากนะครั้งนี้
ต่อไปหมายเลข23หมายเลข23เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับนะเป็นเหรียญหล่อโบราณถ้าน้องจำไม่ผิดนะน่าจะเป็น เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับนี่ นะครับเป็นเหรียญหล่อแบบเต็มสวยเลยครับพี่องค์นี้ห่วงหูเนี่ยแทบไม่ได้ใช้นะพี่นะ เหรียญนี้แทบไม่ได้ใช้นะครับพี่เป็นเหรียญเสมานะครับ ร่องก็มีคราบดำๆนะครับแบบผิวเดิมๆนะครับพี่ นี่ครับ ดูร่องตะไบนะพี่นะร่องตะไบนะครับเนื่องจากแบบเป็นเหรียญหล่อนะเขาก็จะมีการตกแต่งตะไบส่วนที่เนื้อโลหะเนี่ยเกินออกมานะครับพี่เนื้อสวยนะ
คือเรียกว่าบางจุด
เนื้อออกแบบ
ห่างจาก
เหลืองทองเขียวๆอะไรประมาณนี้นะครับพี่
ส่วนใหญ่ครับเดินทางไปอยู่ที่ศูนย์อพยพในอำเภอเดชอุดม เรียกว่าไปเกือบหมดหมู่บ้านแล้วนะครับเหลือเพียงผู้ชายบางส่วนนะที่หลบหนีอยู่ในบังเกอร์ นะคือ
หมายเลข23นะครับ
เรียบร้อยคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะ
อย่างในบังเกอร์
ต่อไปหมายเลข24หมายเลข24เป็นเหรียญเสมานะครับนะเหรียญเสมาหน้าตรงนะครับนะพระครู กรุณาวิหารนะครับนี่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนะเหรียญเป็นเนื้อ ทองแดงนะครับนะเนื้อทองแดงรมดำห่วงเดิมนะครับ นี่อันนี้เขาเรียกเหรียญอะไรที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพนะครับปี 02 นะครับเนื้อทองแดงรมดำ
เสียงปืนเงียบจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปดูบ้าน
อักขระยันต์คมชัดนะครับนี่ขอบตัดนะครับพี่นะขอบตัดนี่ นะครับ
ตอนนี้ระเบิดจะมาลงตรงไหน
2502
เรียบร้อยไปเลยไม่ต้องมีครั้งที่3
คมคมเส้นหน้าผากนี่
แต่ก็มองว่าเหตุการณ์มันน่าจะยืดเยื้อมันน่า
หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วก็เป็นเกจิดังมีชื่อเสียงนะครับพี่
ว่าชาวบ้านไม่เตรียมชาวบ้านก็เตรียมตลอดเขาปะทะ ไปวันนั้นมันจิตใจไม่ค่อยดีแบบระแวงไปหมดอะจะออกไปดูวัวดูควายอะไรแบบนี้
หมายเลข 24นะครับ
จะตกจะ
ต่อไปหมายเลข 25นะครับหมายเลข 25เป็นเหรียญ
กัน ระแวงไปหมดอะมันไม่สบายไม่อิสระ
หลวงพ่
ไม่คิดว่าจะได้นอนทั้งคืนอะไรประมาณนี้นะคิด
อพระครูเดิมนะครับนะเหรียญหลวงพ่อพระครูเดิมวัดหนองโพ
บ้าน ได้ยินเสียงปืนแป๊บกลางคืนแบบนี้ ไปแบบมา
นะเป็นเหรียญเสมานะพี่นะ
เสียง
หลังมียันอักขระยัน 2 บรรทัดนะครับนะด้านล่างก็จะเป็น
มันเยอะตอน ถ้าเป็นใจ อยาก เอาเรียบร้อยไปเลยไม่ต้องมีครั้งที่สามแล้วจบครั้งนี้แหละ
ตัวพศ นะครับนะ
เจ้าที่เขา
247อะไรนะพี่นะครับแต่ตัวท้ายไม่รู้ศูนย์ไหม
รัฐบาลไม่รู้ยังไงนะ ว่า ผมว่าน่าจะยืดเยื้อนะภายใน
2470นะครับราวๆนั้นนะ
4-5 วันไม่จบหรอกมันยังไงล่ะเราก็เตรียมเขาก็เตรียมแบบนี้จะจบภายในวันสองวัน
หัวหูเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิม
คงจะไม่ใช่
เสมาเม็ดไข่ปลากลมๆ
ผู้ชมครับคือไม่ต่างจากบังเกอร์อีกจุดหนึ่งนะฮะที่ทางฝั่งของตัวชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านน่ะเขาใช้รวมตัวกันครับก็มีชาวบ้านเนี่ยไปอยู่ด้วยกันเพียงไม่กี่คนนะฮะทางจรบเขายอมรับนะครับบอกว่าแม้จะเป็นเจ้าหน้าที่แต่ก็มีความระแวง
เหรียญพ่อเดิมครับหมายเลข
รู้สึกกลัวนะครับ ในแต่ละวันก็ยังคงมีเสียงระเบิดก็ต้องนั่งเฝ้าอยู่ภายในบังเกอร์เท่านั้นแหละครับเพื่อความปลอดภัยลองฟังดูครับ
25 ต่อไปหมายเลข26
ก็กังวลค่ะก็กลัว
หมายเลข26เป็นเหรียญ
เป็นธรรมดาถ้าได้ยินเสียงปืนก็ต้องออก
นะครับนะเป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญอะไรเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับนี่จังหวัดชัยนาทนะครับ
ข้างนอก ข้างนอกที่อยู่ในบังเกอร์กันค่ะไม่ใช่อย่างเดียว ก็ออกไปที่มันไม่มีเสียงปืนมันเงียบเนาะ
เหรียญเกจิ มีชื่อเสียงดังเลยนะครับเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะพี่นะ
ก็ต้องออกไป ดูแลความปลอดภัยดูแลทรัพย์สินของชาวบ้านที่เขาอพยพไปค่ะผู้บังคับบัญชาสั่งมาว่าต้องให้เฝ้าระวังคนแปลกหน้าเข้ามาเนี่ย
เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าองค์นี้ สวยคมๆเลยครับผม
เกี่ยวกับความมั่นคง
นี่ครับไม่บวมไม่เบลอนะครับพี่ไม่บวมไม่เบลอนะ
ขณะที่ศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่สวนหลวงนะครับที่บ้านกรวดบุรีรัมย์ครับบรรยากาศตลอดช่วงเช้าถึงเที่ยง
ตรงนี้มีจานด้วยนะครับพี่มีจาน
ก็มีประชาชนเดินทางอพยพนะครับเพื่อเดินทางต่อไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวอย่างต่อเนื่อง
มีร่องรอยจานนะครับนี่
ทีมข่าวครับไปเจอทางฝั่งของคุณลำไพฮะ คุณป้าลำไพอายุ 61นะฮะแกเนี่ยไปหลบในบังเกอร์ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของอำเภอบ้านกรวด
เหรียญบาทน้ำมนต์ หลวงพ่อกวยหมายเลข 26 นะครับหมายเลข 26
ได้อพยพออกไปด้านนอกด้วยนะครับเธอร้องไห้
ต่อไปครับพี่หมายเลข 27
กลัวมาก แต่ไม่รู้จะออกจากหมู่บ้านยังไงครับเพราะไม่มีรถไม่มีเงินครับ
หมายเลข 27นี่จะเป็น พระพุทโธน้อยนะครับพี่นะเป็นพระพุทโธน้อยนะครับนะแม่ชีบุญเรือนนะครับนะตรงบุญเติม
ศูนย์ ไกลนะฮะก็เลยหลบอยู่พื้นที่นี้กับเพื่อนบ้านของ
ไม่มีรถ
นะวัดอาวุธองค์นี้อยู่ในตลับนะครับนี่
ก็ออกไปอพยพออกไปได้เลยยายไม่มี
องค์นี้เหมือนจะเป็นตลับ
ยายก็
พวกซุ้มไอ้พระผงสุพรรณนะแต่นี้เจ้าของเขาใส่ไว้นะครับพี่นะเขาใส่ไว้น้องเห็นหลังกันนะพี่นะคมชัดดีนะครับยันลึกดี
ไม่รู้จะไปยังไง เงินก็ไม่มี ก็ขาดรายได้ด้วย รับจ้างกินทุกวันไม่ได้จะไป ยายไม่มีอะไรจะไปกัน ก็กลัวค่ะก็กลัวนะ
องค์นี้มีการลงทองนะพี่นะลงทองเก่าแห้งมากนะครับ
เห็นเขานิ่งๆก็มีรถหลงลงไปก็
สวยด้วยพี่นะครับขึ้นเลยอยู่ตลับทอง
ขอ มาให้ยายอยู่ด้วยนะ
นะครับตลับสีทองลงยาห
ตาก็บอกว่า มาอัยู่เลย
วสิง
ยายก็บอกกับตาไปตาไปอยู่กับเขา ตาก็ไปยายไปก่อน
นี่ครับ <coughs> พุทโธน้อยนะครับเนื้อเก่าๆนะพี่นะเนื้อมีใครเห็นไหมมีตรง
ยายก็มาเขายิงตื้มตื้มตื้มเจ็บ ก็ ยายตายแล้วไม่มีอะไรจะไปกับเรา
บริเวณใบหน้าตรงจมูกนะเนื้อเก่าๆเลย
ก็อยากให้เร่งเร็วเร็ววันให้มันเสร็จ ไม่ต้องยืดเยื้ออะไรมากมาย
หมายเลข 27 นะครับ
ชาวบ้านก็จะได้อยู่สงบสุขอย่ามีอะไรอีกเลยยิงกันอีกเลยขอให้เขาเห็นอกเห็นใจคน
ต่อไปหมายเลข
ถือเป็นชายแดน ว่าช่วยเหลือ
28 หมายเลข28เป็นเหรียญเสมานะครับนะเหรียญเสมาหลวงปู่ทิม 8 รอบนะครับพี่นะเสมาหลวงปู่ทิม8รอบเนื้อทองแดงนะครับ
ที่ทำให้ วันที่สุด
บ้านนะครับมีทั้งหมดมีอยู่ที่
ตรงนี้มีเม็ดผด นะครับนะมีตอกโค้ด
111 หมู่บ้านครับมีประชาชนประมาณสัก
นะครับนะตอกโค้ดแจ่มๆเลยพี่นะครับรอยนูนนี่
47,000 คนตอนนี้อพยพออกไปแล้ว 30,000 กว่าคนนะครับ
ที่บริเวณสังคตินะครับพี่นะสังคติ
ส่วนโรงพยาบาลบ้านกรวดนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยอพยพผู้ป่วยรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ไปหมดแล้วนะครับในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ 194 รายนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
พื้นผิวเหรียญตึงๆนะครับพี่นะพื้นผิวเหรียญตึงๆนะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีแบบเป็นเส้น
ดูทางฝั่งจังหวัดสระแก้วที่บ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองย่าแก้วค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้ยินเสียง
เม็ดผดนะครับพี่นะเป็นเม็ดผด
การยิงปะทะอย่างต่อเนื่องโดยเริ่มตั้งแต่ 6:20 น.
ปี 18นะครับน้ำ 18
จุดนี้จะอยู่ตรงข้ามกับบ้านโขงเจย
วัดละหารไร่จังหวัดระยอง
ห่างกันเพียง 2-6 กิโลเมตรนะคะ
หลวงปู่ทิมนะครับ
จุดนี้เขมรยึดครองพื้นที่ศูนย์อพยพเดิมเมื่อ 40 ปีก่อน
หมายเลข
ก็จะเป็นพื้นที่เป้าหมายที่ทหารต้องการจะคืน
28 นะครับ ต่อไปหมายเลข 29 หมายเลข29เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับนะนี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป็นเนื้อ
นี้สามารถ บริเวณบ้านหนองย่าแก้วได้ โดยทหารภาคที่
ทองแดงลมดำนะครับนะเนื้อทองแดงลมดำนะครับเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี
1 ได้มีการเปิดเผยเป็นภาพของรถกอง เข้าพื้นที่เมื่อ 17:20 ของเมื่อวาน
08นะครับนี่เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี08ด้าน
ชาวบ้านดีใจค่ะ
หลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะพระอาจารย์ทิมเจ้าวาดวัด
หลังจากที่ทราบข่าวว่าสามารถจะยึดบ้านเกยจันได้แล้วถือว่าเป็น
ช้างให้นะครับนี่เป็น
40 ปีที่ชาวบ้านรอคอย
บล็อกปากขีดนะครับนะปากขีดนี่นะครับนะเส้นคมมากนะพี่
แล้วหลังจากนั้น ชุดปฏิบัติการพื้นที่หนองย่าแก้วก็มีการสแกนพื้นที่แล้วก็ได้เก็บ
นะครับนะเส้นเนี่ยเส้นสายเนี่ยคมมากนะครับ
ทุ่นระเบิด PMN2 2 ทุ่น
วันนี้ได้มา
สภาพทั้งหมดพร้อมใช้งานก็จะเป็นหลักฐานว่า
รายการเดียวนะพี่นะได้มารายการเดียวนะครับนี่หลวงปู่ทวด
กัมพูชาได้มีการลักลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดใหม่ ทีนี้ล่าสุดในพื้นที่โคกสูง พบกระสุนปืนใหญ่
สวยๆเดิมๆนะครับ
ไปตกที่บริเวณป่าชุมชนกุดผี
หมายเลข 29
ที่จะมุ่งหน้าขึ้นไปที่บ้านอ่างศิลา
08 นะครับพี่นะ08นี่ตัวหนังสือคมๆเลย
มีรายงานด้วยนะคะว่า ตกหลังบ้านของพี่น้องประชาชนแต่ว่าเคราะห์ดีไม่มีคนอยู่ ยังไม่มีรายงานความเสียหายต่อบ้านเรือน
นะครับต่อไปหมายเลข30แล้วครับ
ชีวิต
หมายเลข30 รายการสุดท้ายนะครับ
ขณะเดียวกันก็ยังมีภาพความเสียหายของ
รายการสุดท้ายครับนี่
ไทย โดยทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็เข้าตรวจสอบในพื้นที่
เหรียญหลวงปู่ไข่ นะครับ
เป็นบ้านเรือนของประชาชนในตำบลเสม็ด
วงนี้เก่ามากเดิมสวยมากนะครับด้านหลังมีจานนะพี่เห็นรอยไหม
ตาพระยาสองหลัง ที่พี่หนุ่มให้ดูไปในช่วงแรก
นี่ครับเห็นรอยไหม เห็นรอยจานไหมครับนี่
กระสุนปืนใหญ่จากกัมพูชา ตกลงมาเสียหายทั้งหลังนะคะ
รอยจานเหรียญปู่ไข่
โชคดีนะคะที่ชาวบ้านอพยพออกมาก่อน เช้าวันนี้ก็มีการระดมกำลังตำรวจชุดควบคุมฝูงชนจากกองบังคับการตำรวจภูธรสระแก้วปราจีนบุรีระยอง
องค์นี้ก็ถือว่ามีสภาพผ่านการใช้นะครับพี่นะผ่านการใช้แต่เส้น นะครับนะเส้นนะครับนะเส้นสาย
รวมประมาณ 600 นายไปเสริมความมั่นคงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา
นะครับการ แกะบล็อก นะครับนะยังคมอยู่นะครับพี่ยังคมอยู่นี่มีโค้ด
ก็เป็นการเฝ้าระวังตามแผนพิทักษ์พื้นที่สวนหลักค่ะ
มีจานนะครับพี่มีจานเก่านะครับ
ส่วนที่ตราดนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับทหารเรือโดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินจังหวัดตราดครับ
ลึกๆเลยพี่ หมายเลข 30นะครับผม ลองดูนะครับพิจารณาดูครับพี่
แนวรบชายแดนบ้านจันทรีครับที่ตำบลคำนอก
นะครับค่อยๆชมกันไปนะครับวันนี้ก็มี 30 รายการครับ
นะอำเภอทหารเรือให้พ้นอธิปไตยของไทยนะครับ
สนใจรายการใดติดต่อนะครับพี่
หลังมีรายงานว่าเขมรนั้น หลายรายนะครับ
0620890157 นะครับหรือเป็น ID ไลน์ก็
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
0620890157 เช่นเดียวกันนะครับ ติดต่อสอบถามร้านน้องโบบารมีเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับนะเฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับนะโชคดีมีชัยทุกคนนะครับทำงานก็
เสียงปืนที่ดังสนั่นเนี่ยเกิดขึ้น
ด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับพี่นะใครทำงานที่เป็นแบบว่าใช้แรงนะครับ
เมื่อสักตี 5:30ที่ผ่านมาครับฝ่ายไทยเนี่ยไปพบโดรนทหารกัมพูชา
วันนี้ขอลาไปก่อนครับเฮงๆครับสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ
ที่ลาดตระเวนล้อมเข้ามาในไทยนะครับ หลังจากนั้นไม่นานเสียงระเบิดก็ดัง